สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ iMac Story นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาสร้างรูปภาพ AI กันนะครับผมเราจะมาสร้างรูปภาพ AI กันทางเว็บไซต์แอป Gemini นะครับผมหรือว่า Bard นั่นเองนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับเปลี่ยนมาเป็นเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Gemini นะครับเพื่อจะได้สร้างรูปภาพได้ด้วยนะครับให้ AI สร้างรูปภาพได้ด้วย แล้วก็สร้างตัวหนังสือเหมือนเดิมได้ปกตินะครับผมก่อนอื่นแล้วเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป Gemini G E Mini นะครับ นี่ครับผมตัวแรกเลยนะครับ gemini.google.com app/app นะครับผมกดเข้าไป พอเข้ามาหน้านี้แล้วเขาจะให้ล็อกอินด้วย Google นะครับผมหรือว่า Gmail นั่นเองนะครับผมใช้งานฟรีนะครับผมล็อกอินเข้ามาก็จะมาหน้านี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็เขาจะให้ล็อกอินด้วย Gmail นะครับหรือว่าบัญชี Google ของเรานั่นเองนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วก็หน้าตาก็เป็นเหมือนกับ Bard เวอร์ชันเก่าเลยครับ ที่ใครเคยใช้ Bard นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่นะครับ คือ Gemini นะครับ คือตัวนี้จะสามารถสร้างรูปภาพด้วย AI ได้นะครับ เพียงแค่เราป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับผมป้อนข้อมูลเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ป้อน prompt ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองป้อนข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องพิมพ์คำว่า generate นะครับ G E N E R A T E นะครับ แล้วก็ตามด้วยเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เขารองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ ถ้าป้อนเป็นภาษาไทยเข้าไป เขาจะไม่สามารถสร้างรูปภาพขึ้นมาให้เราได้ เราต้องสร้างด้วยภาษาอังกฤษนะครับผม ถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมแนะนำให้ไปแปลนะครับใน Google ได้เลยนะครับผมจะลองทำให้ดูนี่เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าแปลภาษา แล้วก็สลับมาไทยเป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเราต้องการจะสร้างอะไร ผมจะลองสร้างพญานาคลองดูนะครับ ลองดูเป็นพญานาคนะครับ พญานาค พิมพ์ภาษาไทย เราก็จะได้คำแปลเป็นภาษาอังกฤษด้านล่างนะครับ เป็น serpent นะครับ แล้วก็กดตรงสี่เหลี่ยมนี้เพื่อคัดลอก คัดลอกปั๊บ แล้วเราก็กลับมาหน้า Gemini ของเรานะครับ ตรงนี้ทีนี้เราก็กดค้างไว้ แล้วก็วางนะครับ ก็จะได้ generate แล้วก็ตามด้วย serpent นะครับ ทีนี้เราลองกด generate ตรงที่ลูกศรชี้ไปด้านขวามุมล่างนะครับผม กดเข้าไป ปั๊บ ตอนนี้กำลังเริ่มประมวลผลนะครับ รอสักครู่ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร จะออกมาอย่างไรนะครับ โอ้โห ได้รูปภาพออกมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม พญานาคนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าคำศัพท์ที่เราแปลออกไปนี่พญานาคเนี่ยทางภาษาอังกฤษอาจจะแปลออกมามันจะ เกี่ยวกับพวกงูใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับผมอาจจะไม่ตรงตัวเหมือนกับพญานาคที่เราเห็น ที่เมืองไทยที่ ตามสื่อต่างๆนะครับผมเพราะว่าภาษาอังกฤษแปลออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมจะเป็นงูใหญ่ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับผม พญานาค นี่คือภาพจาก AI นะครับ ถ้าเราต้องการจะ สร้างอีก แล้วก็กดตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมลูกศร เห็นดินสอไหมครับรูปดินสอด้านบนตรงนี้กดตรงนี้ แล้วก็แค่ลบตัว นี้ออกด้านล่างออกด้านหลังออกนะครับผม generate ด้านหน้าก็ยังอยู่ไม่ต้องเอาออกนะครับ ทีนี้เราก็ลองป้อนคำใหม่เข้าไปนะครับ ผมจะลองเป็นมังกรไฟดูซิเป็นยังไงนะครับก็ ไฟ นะครับ แล้วก็ dragon คือมังกรไฟนะครับ แล้วก็กดอัปเดต ปั๊บ มาดูกันครับว่าภาพจะเป็นอย่างไร So here is a fire dragon นะครับ มาแล้วครับโอ้โห ภาพสวยเลยครับผม ภาพสวยเลย มาดูครับผม สวยเลยนะครับ AI สร้างออกมาได้สวยมากมังกรไฟ ว้าว สวยสวยสวย นี่ครับผมตัวนี้ ดูดันดูดัน <laughs> นี่ครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับมาแนะนำ ใช้ เว็บไซต์นะครับ Gemini เพื่อสร้างรูปภาพ ให้ AI สร้างรูปภาพนะครับผมหรือว่าใครอยากจะ สร้างเป็น เนื้อเรื่องข้อความก็สามารถ สร้างได้เหมือนกันนะครับผม ก็กดเข้าไปตรงพร้อมนะครับผมแล้วก็ป้อน เนื้อเรื่องข้อความไปนะครับผม ก็พิมพ์เข้าไป สร้าง เนื้อ เรื่องนะครับ เกี่ยว กับ ความรัก แล้วลองกดลูกศรไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีนะครับ เรื่องราวความรัก ที่ AI สร้างขึ้นมานะครับผม เป็นพล็อตเนื้อเรื่องให้เรานะครับ ก็มีชื่อว่าม่านหมอกแห่งรักนะครับเนี่ยก็มีเขาก็จะ เป็นนิยายมาเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาไปเล่าเป็นนิยายก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อ่านดูว่า ต้องการจะแก้ไขตรงไหน แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับ สามารถทำเป็นนิยายได้เลยนะครับผม แต่งเติมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือบทคร่าวๆนะครับ บทคร่าวๆที่เขาสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ สร้างได้ทั้งรูปภาพและก็ ตัวหนังสือเลยทีเดียวใน นะครับตัวนี้นะครับเว็บไซต์ตัวนี้ Gemini นะครับใครสนใจอยากจะลองใช้เผื่อมีประโยชน์ก็เข้ามา ลองทำกันดูได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้มีประมาณนี้นะครับ มาแนะนำทุกคนใช้ AI แต่งรูปภาพใน Gemini นะครับหวังว่าจะชื่นชอบ ถ้า ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac Story ด้วยก็แล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ